คู่หูคู่งาม
โอ้โหพี่เดียนสายไม่หวั่นไม่ไหวเลยค่ะทีมงานของเราโอ้โหรับสายกันไม่หวั่นไม่ไหวใจเย็นๆนะคะทุกคน
จ๋า อืม อ่า
ปัญหาช่วงนี้โรคแมลงกวนเยอะเพลี้ยลงเยอะเพลี้ยไฟแดงนะคะเกิดได้กับทุกพืชไม่ว่าจะเป็นข้าวส้มอะไรก็แล้วแต่ถามมาว่าใช้งามของเราได้ไหม
โอ้โห อืม ช่วยได้ไหม
โอ้โหช่วยได้แน่นอนค่ะงามหนึ่งและงามสองย้ำอีกทีนะคะตัวงามสองเนี่ยมีนะคะสารจับใบ
ครับ อืม
ดูดซึมไวในตัวตัวนี้ช่วยในเรื่องของตัดวงจรคุมไข่หนอนด้วยนะคะทุกคนลูกค้าขา
ครับ อืมคุมกำเนิดไข่และหนอน
คุมกำเนิดใช้แล้วไข่จะฝ่อแน่นอนแต่ของเราเป็นชีวภาพ
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ถูกต้อง
ใช้นะคะให้เกิดผลดีฉีดสองรอบ
สองรอบเลย
เพราะฉะนั้นแล้วคุณดิน
จ๋า
ใครที่สนใจโปรโมชั่นอยู่หนึ่งชุดไม่พอนะคะ
จัดให้ ไม่พอ
ต้องซื้อสองชุดแถมหนึ่งชุด
จัดไป
คุ้มกว่า
จัดไปฮะนี่เลยครับหกขวด สองพันสี่ร้อย บาทเฉพาะยี่สิบสายแรกเท่านั้นนะจ๊ะอย่าลืมโทรมาด่วนๆหรือสั่งซื้อทางไลน์แอดเกษตรงามก็ได้เช่นกันครับรีบโทรมาเลยสายจะไหม้แล้วบางคนมัวจะถามถามถามปัญหาลืมสั่ง
ค่ะ ค่ะ
ลืมสั่งไม่ได้นะถ้าคุณได้แต่ความรู้ไปไม่ได้ผลิตภัณฑ์ไปก็ไม่ดีเช่นกันไปทำกันตามมีตามเกิดนู่นนี่นั่นผมยืนยันเพราะผมได้ลองใช้แล้วมีโอกาสได้ทดลองหยดใส่ใบเลยคุณอันเนี้ยจริงๆอ่ะไม่ต้องลองทดลองเองก็ได้เพราะเขาออกมาจากห้องแลบ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาทดลองไม่รู้กี่ร้อยกี่พันรอบจนเนี่ยลงมาเป็นสองขวดนี้เป็นคู่หูคู่งามคู่นี้นี่เองหกขวด สองพันสี่ร้อย บาทจัดให้ทุกคนได้เลยโทรมาด่วนๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคู่หูคู่เดียวจบไม่ต้องไปหาให้ยุ่งยากนะคะทุกคนค่ะรวบรวมสารอาหารมาให้ครบจบที่งามหนึ่งและก็งามสอง
อืม ใช่ ครบเลย อ่ะมีคนถามมาว่าถ้าใช้กับข้าวนี่มันจะมีข้อดียังไงบ้างพี่กล้วยไม้
ค่ะ ข้าวใช้แล้วนะคะหนึ่งเลยแตกกอดี
อืม ครับ
ใบเขียวใบตั้งนะคะโรคแมลงไม่กวน
น่ะ
ข้าวออกรวงมาแล้วเม็ดเต็มน้ำหนักดี
ดีมันสำปะหลังนี่
มันสำปะหลังนะคะใช้ต้นสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ออกหัวดีออกหัวใหญ่ออกหัวเยอะ
เอาไปเลย
ที่สำคัญแป้งเยอะแป้งดีนะคะ
แป้งเยอะ นะน้ำหนักก็ดีนะครับถ้าเป็นอ้อยก็จะแตกกอดีปล้องยาวใหญ่สูงทะลุดโอ้โห
ค่ะ ค่ะ ต้องสองเม็ดต้องสองตึกสองชั้นเท่านั้นใช้แล้ว
โอ้โหยาวไปเลยนะได้น้ำตาลได้ดีด้วยมาผลไม้ก็ติดดอกออกผล
ค่ะ ออกผล
รสชาติดี
ค่ะ
นะครับผักพริก
ขั้วเหนียวไม่หลุดร่วง
อ่าแน่นอนอันนี้สำคัญบางทีลูกใหญ่
ค่ะ
คั่วไม่ดีร่วงโป๊ะเลยนะจ๊ะ
ใช่
พืชไม้ดอกไม้ประดับลาผสมยังไงเนี่ยปลูกผสมพืชไร่ดีไหมดีสิคุณอันนี้บอกเลยว่าอย่างที่เราบอกไปว่าดีทั้งกับพืชหลัก
ดีค่ะ
พืชรองไม้ผลไม้สวนครัวได้ไม้เลื้อยไม้
พืชรอง ได้
รวมไปถึง นี่เลยอาหารพืชบางคนปลูกหญ้าทำเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วได้ไหมได้ดีเลยอันนี้ผมบอกว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช้ได้เลยนะคะทุกคน
ได้เพราะดีต่อสัตว์ด้วยนะ
ไม่ต้อง ใช่ค่ะ
นะ
ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม ฉีดนะคะ ทั้งดีทั้งคนฉีด คนทาน
คนทานถ้าไม่ใช่คนทานเป็นสัตว์ทานดีนะอินทรีย์
ดีหมดเลย ก็ดีนะคะไม่มี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ธรรมชาติ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอย่าลืมยี่สิบสายแรกเราย้ำคุณแล้วว่าถ้าคุณช้าตอนนี้เท่าไหร่เบรกสุดท้ายแล้วใช่ไหม
โอ้โห เบรกสุดท้ายแล้วรีบโทรมานะคะ
ว้ายเดี๋ยวจะไม่ทัน
เฉพาะช่วงนี้เท่านั้น ยี่สิบ สายต่อวันนะคะ โทรมาไม่ได้รับอย่าเพิ่งน้อยใจ
ได้ นี่
เดี๋ยวจะมีแอดมินโทรไปกลับไปนะคะ
จดให้เลย
ลูกค้าใจเย็นๆนะคะ
นะถ้ามีอะไรก็ฝากไว้ในไลน์ก่อนก็ได้มา
สะดวกแอดไลน์มา
วันนี้เบรกท้ายโอ้ยังมีอีกหลายเรื่องจะทันไหมเนี่ยทันเนาะมา
ทันให้ทัน
มาเมื่อกี้มีเรื่องธูปแล้วเรื่องฮวงจุ้ยห้องพระมาเก็บหมดมีอะไรอีกเนี่ยแก้บนวิธีการ
ค่ะ
cancel ก็เรียกง่ายเช็คง่ายๆก็
ค่ะ
cancel นะ cancel cancel สิ่งที่เราลืมไปแล้วตอนนี้มีเรื่องไหนอยากจะแนะนำคุณผู้ชมอีกบ้าง
แคนเซิลเดี๋ยวไม่ไม่เข้าใจอีกคนแก่ที่บ้าน
เออโทษที
ลบล้างความผิด
ลบล้างความผิดครับตานะครับนะวัยรุ่นนิดนึงนะก็ลบล้างอะไรที่เราลืมแล้วนั่นเองนะ
ค่ะ ค่ะ
มามาเข้าเรื่องเราต่อเข้าเรื่องเราต่อ
ได้เลยค่ะ
มา
ต่อมาเราบอกบริเวณบ้านฮวงจุ้ยไปเรียบร้อยแล้ว แต่รอบนอกยังเรายังไม่บอกเลย
เออใช่
บางท่านนะคะ มีบริเวณเยอะ
อืม
ริมรั้วเนี่ยจะเป็นริมที่ต้องทิ้งขยะ
ใช่
ต้องสุมของเก่าอีลุงตรงนางเต็มไปหมดคนเฒ่าคนแก่เสียดายของเก่าชอบเก็บไว้นะคะ
อืม
ถ้าคุณจะเก็บของเก่าๆเสียๆแตกๆพังๆนะคะ
อืม อืม
ห้ามไว้นะคะ บริเวณชายคาบ้าน จัดไว้ตรงไหนก็แล้วแต่คุณต้องมีห้องเก็บหรือ
อ๋อ
ไปขายไปทิ้งให้มันที่เป็นที่เป็นทางนะคะ และที่สำคัญบางบ้านเนี่ยขยะเนี่ยจะไว้กองไว้ที่ริมรั้ว
อืม
ไม่ค่อยเป็นเรียบเรียบเป็นเป็นที่เป็นทาง
ใช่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 
แนะนำเลยนะคะ ฮวงจุ้ยบ้านที่ดีบ้านบริเวณบ้านต้องสะอาดด้วยไม่ใช่คุณสะอาดเฉพาะตัวบ้านในบ้านอย่างเดียว
อ่า ข้างบ้านบริเวณบ้าน
บริเวณบ้าน หญ้าก็ต้องถอนนะ จะลกลุงลังลุมมาตุ้มงูเลื้อยเข้าบ้านน่ะไม่รู้ด้วยนะ
เออ งูเงอะ ไม่ใช่มาให้โชคนะอันนั้นนะคุณเอาดีๆนะเขาเขาบ้านเขาเพราะบ้านคุณรก
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> เข้ามาแมลงส่งแมลงสาบมากันเพียบนะครับ
ค่ะ และของแตกแตกพังๆเนี่ย จาน
เออ
กระเบื้องมันแตกมันร้าวเนี่ย แก้วร้าว กล่องมันไม่มีฝาแล้วเนี่ย
อืม
ใช้ไม่ได้นะคะ ทิ้งได้ทิ้งนะ
ทิ้งเลยเหรอ
ไม่ต้องเสียดายของนะคะ
แบบบางทีมันพี่กล้วยมันมันบิ่นไปนิดเดียวเองอะแก้วอะจริงเหรอซื้อมาแพงนะ
อย่านะอย่านะ อย่าเอามาใช้ทิ้งไปเลยค่ะ
ทิ้งเลยเหรอโอ้โห
ในเมื่อคุณทำให้มันแตกคุณก็ไม่ต้องเสียดาย
อ่า
คุณทิ้งไปเลยนะ
นะครับอย่างที่เขาบอกแก้วที่มันร้าวครับไม่นานก็คงจะแตกนะฮะ <laughs> ใจที่มันร้าวนะครับอันนี้เพลงครับผมนะเหมือนกันเหมือนกันถ้าของที่มันแตกร้าวเดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะแตกร้าวไปนะฮะไม่ดี
ใช่ ใช่มัน โหเฮงมันไม่ได้ แม้แต่คราบนะคะ
ใช่บาง
คราบ
อืม
คราบแกงเหลือง
อืม
โดนขมิ้นอะไรเนี่ยสีตกใส่เนี่ยเขาไม่ให้ใช้นะคะไม่ว่าจะเสื้อผ้าหรือว่าพวกจานจะ
อืม เสื้อผ้าด้วยเหรอ
ไม่ได้
ว้าว
เสื้อสีตกเนี่ยเขาจะไม่ใช้นะคะ
ไม่ไม่ควรเลยเนาะอ่ะแล้วนี้เมื่อกี้น้องทีมงานฝากมาน่าจะเป็นคนที่ชอบแบบปลูกผักสวนครัว แน่นอนผักสวนครัว
ค่ะ
พวกเอ่อบวบตำลึงใดๆ พวกที่มันเลื้อยขึ้นบ้านใช่ไหม
แตงร้านแตงร้าน
เออแตงร้านที่เขา
สวรส
ถ้ามันเลื้อยขึ้นเราจะเห็นผมเห็นหลายบ้านเลย เลื้อยเนี่ยบางทีไม่เลื้อยแค่ บางบ้านเขาจะปลูกเป็นระแนงก็ดีไป แต่บางบ้านเลื้อยขึ้นบ้านเลื้อยขึ้นเสาเลื้อยรั้วบ้าน อันนี้ทางด้านฮวงจุ้ยทางด้านดวงมีผลไหมพี่
มีผล ฝากนิดนึงนะคะเนี่ยมาถึงเรื่องต้นไม้เนี่ย
อืม อืม
ต้นไม้ถ้าต้นไม้ใหญ่นะคะปลูกไว้ใกล้บ้าน
ครับ
ราก เข้าบ้านเนี่ยไม่ดีนะคะต้องเลื่อยต้องโค่นทิ้งนะอย่าไปเสียดายนะคะถ้าคุณย้ายได้คุณย้ายแต่ถ้าคุณย้ายไม่ได้
อืม อืม ใช่
เลื้อยรากมันเข้าบ้านเนี่ย ชีวิตที่บ้านเนี่ยจะต้องแตกแยก
นะ
มีดวงหย่าร้าง
อื
แตกพังชีวิต
ม
คนนู้นไปทางที่คนนี้ไปทางนะคะ
นะ
ส่วนไม้เลื้อย
ครับ
ไม้เลื้อยก็เช่นเดียวกันค่ะถ้าเราตั้งใจว่าเป็นบ้านต้นไม้เราปลูกที่บ้านเลยเป็นต้นไม้เขียวได้นะคะ
อืม ได้
แต่ถ้ามีเสารั้วอยู่และไม่ตัดแต่งกิ่งเสียดายลูกสมมติปลูกเสาวรสเนี่ยโอ้โหลูกดกเลื้อยมาตรง
อืมอืม เออ มาเพียบเลย
เพียบเลยไม่อยากตัดไม่อยากแต่งกิ่งเพราะว่าอยากเก็บลูกไม่ได้นะคะถ้ามีรั้วเกาะเมื่อไหร่ไว้ที่บริเวณรั้วเท่านั้น
อืม อ่า
จะมาเลื้อยเต็มที่ในบ้าน
อ่าอ่า
หรือรั้วอื่นไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
มันไม่ดีนะคะ
ทำเป็นที่เป็นทางดีสุด
ทำเป็นที่เป็นทางไม่ต้องไปเสียดาย
ใช่
พยายามตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อยนะคะ
นะ แล้วที่สำคัญถ้าคุณน่ะใช้งามอ่ะ มันจะ ดกเร็วมากใบมันจะ
ตกแน่ ใช
มันจะเจ่ริญเติบโตเร็วมากนั่นเอง ดังนั้น มีไม้ระแนงทำเป็นสวนหย่อมอ่ะใช่ไหมพี่แบบเป็นสวนหย่อมใดๆได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เคยเห็นหลายคนนะที่คอนโดปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้บนดาดฟ้าใหญ่ขนาดไหนเธอ
ค่ะ
ใหญ่
โอ้โหเจอแล้ว
เป็นร่มเงา มีใช่ไหมมีใช่ไหมมีมีเคย
เจอเจอมีจริงๆมองไปจากนอกข้างนอกเนี่ยโอ้โหระเบียงเขามีต้นไม้หนาตึบเลย
ข้างนอก อืม
ไม่ดีนะคะ
ไม่ดีไม่ดี
คุณคุณปลูกเนี่ยมันต้องดูที่ด้วยนะ
อืม
เคยได้ยินไหมว่าต้นปลูกต้นไม้เนี่ยอย่าให้น้ำของชายคาลดลง ใส่
ลงไหน
ลงในน้ำอะ
อ่าอ่า
ลงในต้นไม้อะสังเกตไหมชายคาบ้านแล้วก็น้ำหยดลงจากชายคาบริเวณของชายคาบ้านเนี่ยเขาไม่ให้ปลูกต้นไม้นะไม่ดีนะคะ
ครับ ไม่ดีเหรอ อ๋อ
ปลูกไม่ได้เลยนะ
นานนานนะ
บริเวณของของ รัศคือแบบให้ตรงชายคาน้ำหยดอะปลูกไม่ได้นะคะคอนืโดก็เหมือนกันมันต้องหยดตรงระเบียงแน่นอน
อืม ครับ อ ม อ๋อ
มันจะทำให้คนที่อยู่อาศัยเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคเรื้อรังนะคะใครมีนะคะเอาออก
อืม อ๋อ อ๋อ แล้วแบบนี้อันนี้
ขยับได้
อันนี้ถามเพิ่ม อย่างอยู่คอนโดเงี้ย แล้วแบบปลูกต้นไม้เยอะๆ
ไม่ได้
บางคนกลัวแดดอย่างเงี้ย ปิดไม่ให้แดดเข้าเลย อันนี้ดีไหม
ไม่ดีนะคะหนี้สินคุณจะไม่ลดนะคะคนที่ปลูกต้นไม้ทับ
อ๋อ
ทับคอนโดเนี่ยมันเป็นระเบียงที่ต้องแบบต้องหันทิศทางแสงถูกต้องไหมต้องให้แดดส่องนะ
อ๋อให้แดดเข้าเออมันควร ครับครับ
ถ้าในเมื่อคุณกลัวแดด คุณปกปิดหมดทุกทางเลย
อืม
เข้าอย่างเดียวถือว่าแบบเป็นเคล็ดบางคนถือว่าถือเคล็ด
ครับ
ประตูทางเข้ามันมีอยู่แล้ว ไม่อยากให้ออกแล้วปลูกต้นไม้ขวางไว้เลย
อืม
อย่าให้มันออก
อ๋อให้มันเข้าเราเข้าเลย
ไม่ได้นะคะคุณไม่ได้เลยนะคะ
ผิดนะ
แสงที่ดีต้อง
อื ม
มีทิศทางหันเหทิศของแสงนะคะ
ครับ
ปลูกให้หนาทึบคอนโดไม่ได้นะคะ
อ่าอ่าอ่าบางคนก็
ไปแก้ไขด้วย
คือด้วยความที่ไม้ไม้ประดับสมัยเนี้ยบางทีต้นใหญ่พี่กล้วยแบบว่าเขาปลูกกันเต็มบางทีมันก็พันเต็มอันนี้ไม่ดีเอาเป็นว่าเอาให้เหมาะกับสถานที่ของคุณ
ค่ะ ค่ะ ไม่ดีเลย ใช่
ถ้ามีคอนโดก็เล็กๆก็พอผมว่า
ปลูกเล็กๆใช่
ไม้มงคลเยอะแยะไปเล็กๆนะ
หรือพวกแคคตัสกระบองเพชรอะได้นะ
เออ นะ
หนึ่งเราไม่ต้องดูแลเยอะรดน้ำนิดเดียวเขาอยู่ได้
เยอะ ไม่เลอะเทอะด้วย
ด้วยทิศของแสงของเขานั่นเอง
เออเออเออ นะคือถ้าบ้านบ้านที่ดีหลักๆแล้วแสงก็ควรส่องถึงใช่ไหมพี่
ถูกทุกห้องต้องส่องถึง
นะ เอออันนี้สำคัญ
มุมอับไม่ได้นะคะ
มันดีกับต่อสุขอนามัยด้วยวันนี้
ใช่ค่ะ
เราอะเรื่องฮวงจุ้ยเราพยายามจะควบคู่กับเรื่องสุขอนามัยด้วยมันเกี่ยวข้องกันนะพี่
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นวัฏจักรเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันหมดนะคะ
นะ แต่ละศาสตร์มันไปด้วยกันนะครับมาเมื่อกี้น้องมีพูดถึงว่าแสงเงินแสงทองคืออะไรก็เหมือนคล้ายๆเมื่อกี้ใช่ไหมก็คือ
ใช่ ใช่
อ๋อก็เปรียบเทียบเหมือนว่าถ้าแสงเข้าถึงเงินทองก็เข้าถึงด้วยเป็นเช่น
ก็ไหลมา เคยเห็นไหมทิศทางหักเหของแสงอะ
อ่ะใช่
ว่า หรือแบบโลกของเราเห็นไหมเวลาทิศมืดฟ้ามืดแสงพระอาทิตย์ไปมันจะเป็นสีรุ้งถูกไหม
ครับ อืม อ่าใช่
นี่ตามหลักวิทยาศาสตร์เลย
อ่าฮะ
ห้องก็เหมือนกันทิศทางหักเหของแสงที่ก็เปรียบเสมือนแสงเงินแสงทองนี่แหละ
อ่าเป็นเช่นนั้น
ต้องมี ต้องมีทิศทางหักเหส่องสาดส่องถึงทุกบริเวณ
ครับอ๋อ
ค่ะ เชื้อโรคก็ไม่มีด้วยนะคะ
ใช่ใช่เขาถึงบอกว่าถ้าแบบเวลาอยู่บ้านอ่ะถ้าคุณเปิดม่านอ่ะอย่างผมก็คอนโดผมก็จะเปิดม่านเพื่อให้ให้แดดอ่ะมันชำระล้างในสิ่งที่ผมขี้เกียจทำอ่ะผมคิดอย่างนั้น
ถ้าแสงเข้าอ่ะ ค่ะ ใช่
<laughs> ในสิ่งในสิ่งที่ผมสกปรกทั้งหลายแหละมันก็ดีดีกว่าไม่มีแสงแดดถึงเลยนะฮะมาแล้วอันนี้ถามเมื่อกี้น่าจะติดตั้งแต่เบรกแรกแล้วกวาดบ้านกลางคืน
ใช่ค่ะ อ๋
ได้บ่ได้ไหม
อ กวาดบ้านเนี่ยทริกกลางกลางคืนเนี่ยกวาดได้ไหมกวาดได้บางทีเราไม่มีเวลาเนี่ยกวาดได้นะคะไม่มีปัญหาเก็บกวาดแต่การกวาดต้องกวาดเข้าบ้านนะจะต้องมีที่โกยขยะตักขยะนะคะจะกวาดออกนอกประตูบ้านฟุบไม่ได้
อืม ครับ อืมอืม อืมอืม เออ เปิดประตู
ไม่ได้นะคะไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นยามไหนก็แล้วแต่นะคะแต่ยามวิกาลเนี่ยหลีกเลี่ยงต้องกวาดขยะต้องกวาดเข้าบ้านนะคะแล้วก็มีที่ตักตักให้เรียบร้อยเก็บไว้เรียบร้อย
อืม อ๋อมีที่โกย
กวาดแล้วต้องโกยนะคะจะกวาดแบบเอาไม้กวาดไปกวาดเก็บไม่ได้นะคะไว้แอบมุมๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ครับ อืม อ๋อมันก็เหมือนมันเปรียบเทียบเหมือนกันกวาดเงินกวาดทองกวาดทรัพย์สินอ่อกแล้วถ้ากลางวันนี่ก็คือเหมือนเหมือนกันใช่ไหมพี่ควรกวาดใส่
ใช ควรกวาดใส่ที่โกยนะคะ
เป็นที่เป็นทางดีกว่า
เป็นที่เป็นทาง
ใช่แล้วชาวบ้านห้องอื่นเขาจะไม่ได้ด่าเราด้วยคุณคุณไปกวาดอย่างเงี้ยมีเรื่องมีราวกันเยอะแล้วที่แบบว่า
ใช่ เต็มไปหมดเลย
ห้องอื่นกวาดนี่เขาติดป้ายด่าเลยนะบางทีเขารู้ว่าห้องไหนเขามาติดไม่ดีนะ
และอีกอย่างนะถ้าเป็นคนที่อยู่บ้านบ้านอะแล้วกวาดขยะออกหน้าบ้านอะแสดงว่าเราอะขับไล่
อืม อืม
ส่งแขกนะ ไม่ดีนะ
ไล่แขก
ตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ได้นะ ต้องกวาดต้องตะล่อมตะล่อมตะล่อมเก็บให้เรียบร้อยนะคะ
อ๋อ เก็บเป็นที่เป็นทาง
ใช
มัน่ก็ดีกว่าใช่ไหม มามามา แล้วเมื่อกี้
มีอีกห้องนึงเมื่อกี้ที่ลืมไป
เออห้องเออ ห้องไหนลืม
ห้องน้ำ
เออ ลืมได้ไง
ห้องน้ำเออ
อันนี้สำคัญ อะยังไงดี
ห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยกลิ่นห้องน้ำต้อง
จ้ะ
ห้องน้ำเป็นที่รวบรวมของสิ่งปฏิกูลถูกไหม
ใช่
แต่ถ้าหลักฮวงจุ้ยดี ห้องน้ำต้องหอม ที่เขามีน้ำยาดับกลิ่นสบู่ดับกลิ่นนี่แหละ
หอม อ๋อ
ที่ไว้ในห้องน้ำเนี่ยเทียนหงเทียนหอมเนี่ยจำเป็นจริงๆนะคะห้องน้ำต้องหอม
จำเป็น อ๋อ
ห้องน้ำต้องสะอาด ห้องน้ำต้องไม่มีผมนะ ต้องเก็บกวาดทุกๆวัน
โอ้โห สำคัญเลย เศษผม
ใช่สำคัญนะคะ
ผมคน ผมคนเราเนี่ย คุณผู้ชมรู้ไหมวันหนึ่งเนี่ยตกเป็นไม่รู้กี่ กี่ร้อยร้อยเส้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทำเป็นเล่นไปนะ บางทีคน เอ๊ะ วันนี้ก็ดูผมเราดกดี แต่ดูที่พื้น
ค่ะ
โอ้โห เต็ม ที่ท่อระบายตรงเวลาเราอาบน้ำอ่ะ ท่อ ท่อชำระครับ ลองดูเก็บตรงนั้นด้วยไหม
เก็บ
สำคัญ เอาให้สะอาดเลยนะ
ค่ะ
ได้ อ๋อ ต้องไม่มีแล้วนะ ไม่มีเส้นผมกลิ่นต้องหอม
ใช่ หอม
มีอะไรอีก ห้องน้ำมีอะไรไหม
และที่สำคัญต้องมีต้นไม้ ต้นไม้เคยบอกไปแล้วต้องมีใช่
ในห้องน้ำมันนะ
มีต้นไม้ดูดฟอกอากาศนิดนึง พลูด่างก็ได้นะคะ
อืม
ง่ายๆดี
อ่ะ ผู้ด่าง ผู้ด่าง อันนี้ในห้องน้ำหลายคนเห็นเห็นบ่อย
ใช่ง่ายดี
อ่า แล้วอันนี้ถามครับ ตำแหน่งของห้องน้ำสำคัญไหมครับ
สำคัญค่ะ
อ่ะ ยังไงดีถ้าเป็นคอนโด ห้องน้ำควรจะอยู่ตรงไหนถ้า อันนี้เลือกได้สำหรับคนที่เลือกได้อ่ะ
ถ้าคือคอนโดเป็นบริเวณแคบถูกไหมคะ
ใช่
การเลือกห้องเนี่ย ยึดการนอนเป็นหลักในการเลือกห้องน้ำ
ครับ
ต้องไม่หันทิศนอนไปหาห้องน้ำเด็ดขาด คุณเลือกได้เลยนะคะ
ไม่ตรงกันนี่เหรอ
ไม่ตรงกันนะคะ
อืม
นอนเนี่ยหันทิศนอนสำคัญเวลาไปเลือกอยู่คอนโดนะคะ
ครับ
ดูทิศทางนอนก่อน คนนิยมจะหันหัวนอนก็คือทิศตะวันออก
อืม
หรือไม่ก็ทิศใต้นะคะ ที่เขาหันทิศนอน
อ่าอ่า
จะใช้สองทิศนี้เป็นเกณฑ์หลัก
อ่า
ในการดูห้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ห้องน้ำจะต้องไม่อยู่มุมทิศตะวันออกหรือทิศใต้
อืม
ไม่ดีหันหัวทิศยาก
อ่า อ่ะ แล้วอันนี้สำหรับชาวคอนโดชาวหอพักเชื่อว่าจะมีมุมคล้ายๆกัน อย่างคอนโดผม อันนี้ส่วนตัวเลย เปิดคอนโดเข้ามา เปิดปั๊บใช่ไหมพี่กล้วยนึกภาพตามนะ
ค่ะ
เปิดปั๊บ ตรงนี้เป็นที่วางรองเท้า แล้วถัดมาอีกนิดนึง ขวามือเป็นห้องน้ำเลย อันนี้ดีหรือไม่ดี
ไม่ดีนะคะ เอาจริงๆแล้ว ไม่ดี
โธ่ เอาทุบทิ้ง เฮ้ย ทุบทิ้งเอาไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ เอาต้นไม้สีเขียวมาวางไว้หน้าประตูห้องน้ำมุมนั้น
เออ
ช่วยเพิ่มหูเฮงเราได้
มันมีวิธีแก้ บาง
ไม่ต้องไปทุบทิ้ง ทุบไม่ได้คอนโด
บางทีคอนโดอ่ะ อย่างผม ของผม สามสิบสอง มันก็ไม่ได้ใหญ่มากคือเขาบางทีเขาใช้พื้นที่ให้แบบว่า
ใช่ ใช่
วิธีแก้ง่ายๆ คือต้นไม้สีเขียว
ค่ะ
ต้นอะไรดี มี มี มีเป็นพิเศษไหมพี่
ต้นงาช้างก็ได้นะคะต้น
อืม
กวักก็ได้ พวกกวักตระกูลกวักก็ได้นะคะ
อ่า อ่ะแล้วห้องน้ำที่อยู่นอกระเบียงผมเห็นเลยนะบางบางที่มีอย่างนี้จริงๆคือห้องน้ำที่ออกไปอยู่นอกระเบียงใช่ไหมทีมงานใช่ไหมหมายถึงออกไปอันนี้ดี
ดี ดี
อ๋อดีเลยเหรอแต่เขาไม่ค่อยทำกันนะเอาจริงสมัยนี้หายากเลยอ่ะ
ดีค่ะ ยุคสมัยใหม่เขาไม่ทำกันแล้ว แต่สมัยก่อนก่อนเก่าๆเนี่ยถือว่าดีนะตามหลักแล้วก็มีมุมยุ่งฉางเขาเรียกมุมยุ่งฉางสิ่งปฏิกูลและส่วนมากระเบียงก็คู่กับห้องครัวใช่ไหมห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว
อืมอืม อืม ครับ เขาจะแยกกันเป็นสัดส่วนไปเลยเหมือนเหมือนบ้านใช่ไหมพี่กล้วยแบบว่าบ้านคนยิ่งถ้าบ้านต่างจังหวัดสมัยนี้ยังมีอยู่บ้านบ้านก็บ้านแล้วก็ห้องน้ำอ่ะเขาก็จะตั้งห่างจากบ้านไปอีกเลยอันนี้เลยอ๋ออันนี้ก็มีเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันฮวงจุ้ยเหมือนกัน
ใช่สัดส่วนดี ใช่ค่ะ มี ใช่ เกี่ยวค่ะเกี่ยว
อ่าห้องน้ำนะครับอันนี้สำคัญมากๆถ้ามันตั้งอยู่แล้วแก้ไม่ได้ก็มีต้นไม้วางสักนิดนึง
วางไว้ข้างหน้า
แต่อย่าลืม
ติดกระจกนะ วางข้างหน้าแล้วก็ติดกระจก
ติดกระจก
ใช่
อ่ะอะไรเนี่ยห้องน้ำกับประตูหน้าห้องตรงกันห้องน้ำกับประตูหน้าห้องตรงกันคือเดี๋ยว
ไม่ได้
คุณเปิดมาแล้วก็ตรงนี้เลยเหรอ
ไม่มีหรอกถ้าถ้าทำแบบนี้วิศวกรแบบสอบตก
เออ เออ
ไม่ได้ผ่าน
จะไปเตะตัดขาให้ทำไมทำอย่างนั้นล่ะเปิด
ไม่ได้ ไม่มี
ถ้าอาสมมติเปิดมาแล้วเจอห้องนอนเลยดีหรือไม่ดี
ถ้าในมุมของคอนโดเปิดมาเจอห้องนอนเลยดีนะไม่มีปัญหาอะไรแต่ความสะอาดอะไรก็เป็นหลักห้องน้ำอยู่ข้างหลัง
อืม อืม
แต่ถ้าในกรณีคอนโดสมัยใหม่
อ่าอ่า
เปิดห้องปุ๊บ จะเจอห้องน้ำอยู่ขวามือหรือซ้ายมือ
ใช่
ให้แค่แค่คุณวางต้นไม้แล้วก็กระจกกระจกหันมาหาเราก็ได้
อืม อ่า
กระจก
โอ้บางคนบางคนเปิดมาเจอครัวดีไหม
ใช่ เปิดมาเจอครัวส่วนมากแล้วเนี่ย ครัวก็ต้องทำด้านซ้ายมือเสมอ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับครัวจะอยู่ด้านซ้ายเลยถ้าคอนโดสมัยนี้นะเปิดมาครัวเอาให้หมดเลยนะเอาให้มันหมดเลยนะถ้าเรื่องฮวงจุ้ยห้องน้ำอยู่ในครัวอ่ะอันเนี้ย
ใช่ ค่ะ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะแยกกันห้องน้ำอยู่ในครัวนะคะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ดีไหมก็คือเขาจะเรียกว่าด้านยุ่งฉางนั่นเองคำว่ายุ่งฉาง
เอออย่างที่บอกว่า
ใช้ได้ไม่มีปัญหาไม่ติดก็ถือว่าตามหลักถูกแล้ว
อืม ถูกแล้ว
ห้องครัวก็แยกกันไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นห้องน้ำ
อืม อืม
ด้านยุ่งฉาง แต่เราต้องปิดประตูนะ ห้องน้ำเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยเป็นบ่อยมากเลยทุกคนเลยเข้าห้องน้ำเสร็จประตูจะเปิดอ้าซ่าไว้
เออ อืม อ้าวไม่ดีเหรอ
ต้องปิดนะคะ ต้องปิดใครแบบไม่ยังยังไม่มีกลอนไม่มีอะไรก็คือใส่กลอนให้เรียบร้อยไม่ได้นะคะ
จริงเหรอ เออ เราก็เปิดเราก็กลัวเอ๊ะก็กลัวว่าคนจะได้รู้ว่าไม่มีคนอยู่นี่ความคิดของคนอยู่นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ค่ะ
อ๋อจริงๆควรปิด
ควรปิดนะ
อืมโดยเฉพาะห้องน้ำเลยเนาะ
เข้าเสร็จแล้วต้องปิดประตูนะคะ
อ๋อโอเค
ยิ่งคนที่อยู่ในคอนโดเนี่ยเขาจะต้องปิดประตูนะคะ สิ่งปฏิกูลต้องพลังงานต้องห้ามออกมาจากที่นั่นนะคะ
โอ้โห
ต้องปิดนะคะ
อ่าแล้วผมเชื่อว่าบางคนอันนี้ไม่ใช่บางคนด้วยหลายคนเลยบางทีอยู่กับฟงกับแฟนด้วยความสนิทสนมไหมครับเข้าห้องน้ำปิดประตูไหมไม่ปิดฮะนั่งคุยกันแต่สบายเลยเป็นไหมเป็นเป็นทุกคนนะ <laughs> ไม่อยากเรียกว่าทุกคนหลายคนเลยอันนี้ก็ควรปิดเนาะ
ปิดได้ คืออันเนี้ยไม่บังคับนะ แต่ว่าคุณทำกิจเสร็จแล้วคุณต้องปิดประตูให้เรียบร้อย
เออเออ เออ
แต่ถ้าคุณยังอยากคุยกันไม่เป็น
นะ
เป็น ไม่เป็นอะไร
เออเออ
คุณเข้าอยู่ก็คือไม่ต้องปิดก็ได้ แต่ถ้าคุณทำกิจเสร็จแล้ว กิจวัตรเสร็จแล้วของคุณในห้องน้ำคุณก็ต้องปิดให้เรียบร้อยนะคะ
อ่า อ่า
การดึงดูดพลังงานนะคะ
อืม
ห้องน้ำเป็นสิ่งชำระล้างล้างสิ่งสกปรก
ครับ
คุณเข้าไปเนี่ยเพื่อคลายทุกข์ปลดทุกข์เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องปิด
ครับ อืม ให้ทุกข์มันอยู่ในนั้นแล้วก็ออกไป
ใช่ ค่ะ
ตามตามโถโถโถของเรานะฮะโถโถโถไปเลยนะอันนี้ส่วนตัวแล้วถ้าเรามีพวกมูลงมูลี่อะไรอย่างนี้ช่วยได้ไหม
ใช่ ไม่ติด
ไม่ติดมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ได้ ค่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวอ่ะได้เหมือนกันหมดนะครับเอ้าห้องน้ำไปแล้วถ้ามีถามเข้ามาได้อีกนะครับสำหรับห้องน้ำส่งเข้ามาใน
ไม่เกี่ยว
ไลน์แอดก็ได้ผมเชื่อว่าเรื่องห้องน้ำเนี่ยมีหลายคน
ค่ะ
ถามเลยเพราะมันจะยุ่งยากบางคนห้องน้ำใหญ่โตห้องน้ำเล็กอันนี้มีผลกับชีวิตไหม
เอาที่ความพอดีของตัวเอง
เออเออ
ผลกับชีวิตก็คือ
ได้
คุณสร้างห้องน้ำใหญ่ คุณมีเวลาทำความสะอาดไหม
อืม
แค่นั้นเอง
อ่าคนแก่เคยเล่าให้ฟังกลางคืนมีผี มีปีศาจทำไมกลางวันเขามีไหมอ่ะผมถามแบบง่ายๆเลยทำไมต้องมีกลางคืนล่ะ
คืออะไรเอาใหม่อีกรอบ คนแก่
เออ
คือคนแก่ใช่ไหม
เธอถามให้ชัวร์ถามให้เคลียร์ ในห้องน้ำอ๋อเวลาเขาบอกว่าเปิดห้องน้ำไประวังเจอผีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หลอกเด็กเฉยๆเมื่อก่อนอะนะ
อืมหลอกเด็ก
คือเมื่อก่อนอะบ้านกับกับห้องน้ำมันอยู่ไกลกัน
อืม
เด็กอาจจะกลัวเหมือนหลอกเด็กให้เข้าบ้านอะ เอาง่ายๆเลย
พูดง่ายพูดง่ายว่าก่อนจะเข้าบ้านทำอะไรทำให้เรียบร้อยก่อนเป็นกุศโลบายของเขาเพ่ราะกลางคืนไหนตัดเรื่องผีสางนะกลางคืนมันจะมีสัตว์มีงูเงี้ยวเขี้ยวขอ
ทำให้เรียบร้อยก่อน ใช ค่ะ ใช
ยิ่งอ่ย่างที่เราบอกไปว่าบ้านสมัยก่อนน่ะห้องน้ำเขาก็จะแยกตัวออกไปนะอันนี้เขาก็เตือนกันไว้ก่อนเลยแต่บางทีแบบดึกๆอ่ะบ้านบ้านย่าบ้านยายผมยังเป็นอยู่นะก็นึกถึงนะถ้าจะไปกันทีก็ไปเป็นขบวนเป็นหลานๆแบบโอ้โหไปไปเฝ้ากันข้างหน้าเลยอะไรอย่างนี้นะไม่ต้องกลัวหรอกผีสางตัวนี้กลัวแต่นั้นก็พอกลัวงูในชักโครกอะไรเงี้ยสมัยที่เจอกันเยอะมาจัดให้เลยวันนี้ยังไม่หมดใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมมีคำถามแรกนะแต่ก่อนอื่นเมื่อกี้มีคนถามเข้ามาว่าโปรโมชั่นหมดหรือยังยี่สิบสาย
ค่ะ ยังไม่หมดยังมีอีกเยอะ รีบโทรมานะคะ
มันจะใกล้หมดแล้วคุณดังนั้นอย่ารอช้าผมจัดให้เลยงามหนึ่งและงามสองตัวช่วยดีๆที่จะทำให้ผลผลิตของคุณนั้นเจริญงอกงามแน่นอนครับงามหนึ่งช่วยเร่งดอก ใบเขียวใช่ไหมใบเขียวเขียวเร็วเขียวทน
ไร้โรคแมลง
ไร้โรคแมลงงามสองนี่โอ้โหบำรุงต้น
บำรุงต้นเร่งดอกเร่งผล
ถูกต้องบำรุง
ขั้วเหนียว
ดินดีดี
ดินดีที่
จัดไปครับคู่นี้
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทพี่กล้วยเอาไปเลยฮะสำหรับยี่สิบสายแรกที่โทรเข้ามาพิเศษกว่านั้นครับถ้าคุณซื้อสองชุดเราแถมให้คุณไปเลยอีกหนึ่งชุดเป็นหกขวด
ค่ะ หกขวดหกขวด
ว้าวหกขวดทั้งหมดนี้ครับ สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น
ต้นทุนคุณถูกลงเหลือขวดละสี่อย
ถูกต้อง
หนึ่งขวดผสมน้ำได้ถึง
อ่า
สองพัน ลิตร
สองพันลิตร
ฉีดพ่นได้ถึง ห้าสิบ ไร่นะคะ แค่ฉีดเป็นละอองฝอยๆก็พอนะคะ ที่สำคัญเราคิดมาให้แล้วตกต้นทุนไร่ละ แปดบาทเท่านั้น
แปดบาท ย้ำว่า แปด บาทนะครับ และใครที่ฉีดพ่น ถ้ายังไม่มีโดรน ไม่มีไม่ได้มีแบบว่าธุรกิจใหญ่โตปลูกข้างบ้านเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
หรือคุณตาคุณยายมีต้นไม้ใหญ่อยู่แล้วอยากจะบำรุงให้งอกงามใส่ถังได้ไหม
ค่ะ ได้
กระแป๋งกระป๋องที่บ้านคุณเรียกอะไรนะ
ละลายกับน้ำ
ที่ที่จะย้ำอีกทีนี้
ทุง
ทุงบ้านผมเรียกคู่ ทุงคู่ ทุงคู่ นี่คนละภาคนะฮะ จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ผสมน้ำได้เลยแล้วก็ราดไปที่บริเวณโคนต้นนะครับ
ค่ะ ใช่
ได้เหมือนกันสบายสบายสำหรับงามเราเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยโดยแท้จริงอะไรนะเวลาใกล้หมดแล้วยังมีอีกหลายเรื่องเลย
ขอตัวไปรับสายก่อน
เออ เดี๋ยวใครยังมีเรื่องไหนคุณฝากเรื่องเข้ามา
พิมพ์มาเลยค่ะ
นะ เดี๋ยวเราจะเอามาตอบกัน ส่วนถ้าอยากฟังเรื่องอะไรเป็นพิเศษเหมือนกัน คอมเมนต์มาได้ เจอคลิปเราตรงไหน คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับอ่ะวันนี้ผมและพี่กล้วยขอตัวลาไปก่อน
ค่ะ
เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ
คู่หู
คู่หู
คู่งาม
คู่งามวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คู่หูคู่งาม